นโยบายต่างประเทศของพรรคก้าวไกลนะคะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูประบบราชการที่เราให้ชื่อว่าราชการเพื่อราษฎร การต่างประเทศเพื่อคนไทย ซึ่งต่างกันระหว่างการต่างประเทศที่รับใช้เฉพาะรัฐบาลและบุคคลผู้มีอำนาจ กับการต่างประเทศที่รับใช้ประชาชน มีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นต้องพูดเรื่องของฐานคิดก่อน Bamboo Diplomacy ตอนนี้ ท่านจะคิดอย่างไรก็ตามสำหรับพรรคก้าวไกลคิดว่าแบมบูหรือการโอนอ่อนไปตามมหาอำนาจไปตามกระแสลม จะไม่ทำให้เรามีชีวิตอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีในเวทีระหว่างประเทศ สิ่งที่เราต้องเป็นคือเป็นหลักยึดมั่นในหลักการพื้นฐานของฝั่งประชาธิปไตยและหลักสิทธิมนุษยชน การต่างประเทศของไทยในทศวรรษที่ผ่านมาทั้งทศวรรษ เป็นการต่างประเทศในทศวรรษที่สูญหายนะคะ เพราะว่าเสียเวลากับการเข้าผิดคลับเข้าผิดคลับคืออะไร เมื่อประเทศไม่เป็นประชาธิปไตย ผู้นำไม่อยู่ในสถานะที่จะไปอยู่ในคลับของฝั่งประชาธิปไตย ฝั่งโลกที่เป็นอารยะได้ ก็จำเป็นต้องไปเข้าอยู่กับฝั่งที่สามารถจะพูดคุยมี core value หรืออุดมการณ์หรือแนวทางที่คล้ายกัน นั่นก็คือแนวทางที่ฝักใฝ่เผด็จการ นั่นก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราเห็น การต่างประเทศของไทยสูญเสีย balance ไปอยู่ในฝั่งที่ใกล้ชิดกับประเทศที่ไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างเช่นจีนหรือซาอุดิอาระเบียมากจนเกินไปนะคะ ปัญหาซาอุดิอาระเบียจริงๆแล้วท่านเกียรติบอกว่าพูดกันในวงเล็กที่ฉันพูดในวงใหญ่เนี่ยแหละค่ะ MBS นะคะเมื่อเข้ามาบริหารประเทศมีปัญหาในด้านสิทธิมนุษยชน และทำให้มีปัญหากับพันธมิตรหลักอย่างสหรัฐอเมริกา ต้องแสวงหาพันธมิตรใหม่ กลายเป็นการก่อตั้งคลับที่มีประเทศอย่างจีนซาอุดิอาระเบีย และไทยถูกเข้าไปอยู่คลับนั้น และไม่สามารถที่จะเจรจาต่อรองอย่างมีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผลกับอีกฝั่งหนึ่งได้เสีย balance ไป เริ่มต้นจากการ rebalance หรือว่าทำให้เรามีการเจรจาต่อรองที่มีประสิทธิภาพกับทุกฝ่ายด้วยการยึดในหลักประชาธิปไตยและสร้าง leverage หรือพลังต่อรองระหว่างประเทศ ต่อรองในเรื่องอะไรบ้างนะคะ เช่น เรื่องปัญหา PM 2.5 ฝุ่นควันข้ามแดน ต้องออกกฎหมาย Transboundary Haze Pollution Act นะคะ ซึ่งเป็นกฎหมายที่จะบังคับใช้ กับบริษัทในประเทศไทย แต่นำเข้าจากไร่ที่เผาในต่างแดน อันนี้จะเป็นการแก้ปัญหา PM 2.5 ของประเทศไทย เรื่องอะไรอีก เรื่องพาสปอร์ตไทยนะคะ เรื่องพาสปอร์ตไทย ตอนนี้กำลังมีการคืบหน้าการเจรจา FTA ระหว่างไทยกับ EU จำเป็นต้องมีการใส่การเจรจาให้พาสปอร์ตไทยสามารถเข้ายุโรปโดยใช้ระบบ ETIAS หรือว่า European Travel Information Authorization System นะคะ ซึ่งทางอเมริกาใต้เนี่ยเคยเจรจาแล้วก็ทำสำเร็จมาแล้ว ของเราทำได้เช่นกันเพื่อให้ประชาชนเดินทางได้อย่างสะดวกขึ้น สุดท้ายแล้วนะคะ เรื่องของแม่น้ำโขงค่ะ MRC Task Force ต่างๆ มีมากมายแต่ไม่ Active ประเทศไทยต้องรื้อฟื้นความเป็นหลักในอาเซียนในการเป็นประเทศปลายน้ำไปเจรจากับประเทศจีนอย่างมีศักยภาพในการต่อรอง เพื่อให้ประเทศใต้น้ำปลายน้ำสามารถที่จะบริหารทรัพยากรน้ำได้ดีกว่านี้ และรับมือกับ 11 เขื่อนของจีนได้อย่างมีประสิทธิภาพขอบคุณค่ะ